กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมนะครับผมคนหนึ่งมือเก่าไม่ใช่คนใหม่นะผมฟังจะเสียงดี <coughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วผมล่าสุดก็ยี่สิบแปดตุลานะครับ เดี๋ยวผมค่อยพูดเรื่อง พูดเรื่องการถ่ายคลิปแล้วกันนะผมวันนี้อยู่กับห้องผมอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดู ของ ของเล่นหรือของต่างๆที่ คิดถึงย้อน นึก เอออยากแบบย้อนไปในวัยเด็กเลยครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับผม ก็จะอยู่ใน ตู้เสื้อผ้านะครับผมไม่ต้องสนใจอันนี้อ่ะก็คือเออภาพมันสูงเกินไปเออโอเคเออก็จะเป็น มันมันตีลังกาครับ ต้องเอาออก เป็น สติ๊กเกอร์ไม่ต้องสนใจครับผมผมไม่ได้เป็นคนติด โอเค นี่ครับผมก็จะเป็นเอ้ยทำไมภาพไม่ชัดเลยวะ ภาพไม่ค่อยชัดนะ ก็จะเป็นรูป เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมภาพไม่ชัดเลย ก็เป็นรูปผู้หญิงขับรถตู้ ทุกคนนี่มันคือ กระปุกออมสินของผม ทุกคนอาจจะคิดว่าผมเป็นกระเทยหรือเปล่าทำไมต้องเอากระปุกออมสินสีชมพู ทำไมต้องใช้กระปุกออมสินสีชมพูด้วย ผมไม่ใช่กระเทยอะไรทั้งนั้น คืออันนี้ครับผม คือเป็นกระปุกออมสินตั้งแต่ป หนึ่งนะครับ แล้วใครเป็นคนซื้อผมไม่ได้เป็นคนซื้อ ตั้งแต่วันคริสต์มาส ผมจำได้ว่าวันคริสต์มาสเนี่ย มีคนให้ผม ตอนที่เขากำลังเออ จับฉลากของขวัญอยู่โอ๊ย ขอโทษทีผมตด <laughs> เออ จับฉลากของขวัญอยู่ใช่ไหมครับ ผมดันได้กล่องขวัญของเพื่อนผมคนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิง เขาชื่อว่า บอกชื่อดีไหม อ้าบอกก็ได้ ข้าวหอมครับผมเขาชื่อว่าข้าวหอม แล้วพอผมได้กล่องขวัญเขา แล้วผมคิดว่าผมจะแกะ แต่ว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิแต่ว่า <coughs> แต่ว่าเขาหัวเราะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาหัวเราะครับตั้งแต่ปหนึ่งปหนึ่งนะย้ำอีกที ทีนี้พอผมแกะอ้าวว่าแล้วทำไมเขาหัวเราะ นี่กล่องของขวัญสีชมพู โอ้ว่าแล้วทำไมเขาหัวเราะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดว่าผมใช้กล่องของขวัญนี้อยู่หรือเปล่าครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดว่าผมไม่ใช้ของขวัญนี้หรือเปล่าผมยังใช้อยู่ผมใช้มาจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับผมใช้ตั้งแต่น่าจะปหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ผมได้ครั้งแรกเลยก็จะแบบโอ้โหภาพแบบเฮ้ยทำไมภาพไม่ชัดเลยวะ เฮ้ย มันมืดจังวะทำยังไง มันมืดจังทุกคนแต่ผมไม่เปิดไฟก่อนโอเคผมไปเปิดไฟอีกดวงหนึ่งแล้วเออก็ อันนี้ก็จะเป็น เงินที่ผมมี ผมยังใช้อยู่นะครับ ใช่ผมยังใช้อยู่ผม ยังไม่เลิกใช้ส่วนโน้ตบุ๊กไม่ต้องสนใจ โน้ตบุ๊กทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะโอเค ก็ บอกมันมันมันโอเคไม่ต้องสนใจตรงไหนโอเคแล้วก็มาดูเรื่องของเรา ต่อเลยดีกว่า เออทุกคนสนใจทำไมผมต้องใช้กล่องกระปุกออมสินนี้แต่ที่จริงผมก็มีกระปุกออมสินอีกเยอะเลย เออคลิปนี้ไม่ต้องสนใจแล้วผม ไอ้หนังสือนั้นก็ไม่ต้องสนใจของน้องผม โอเคก็จะมีกระปุกออมสินแบบแบบนี้เพียบเลย นะครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วกระปุกนี้กระปุกนี้ของน้องผมนะครับผม โอเค ก็ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับกล่อง เออของชิ้นนี้ชิ้นแรกครับผมเป็นกระปุกออมสินของเพื่อนผม ต่อไปเป็นชิ้นที่สองเลยชิ้นที่สอง ไม่ต้องสนใจขวดนมครับ ผมย้ำแล้วนะผมมีน้อง ไม่ใช่เพื่อไม่ใช่ผมกินขวดนมอยู่ โอเค ก็จะเป็น เออแล้วตรงนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้ผมติดเอง อยู่มาหลายปีแล้ว มันไม่มันไม่เชิงว่าของเล่นนะแต่มันเป็น มันก็เชิงของเล่นไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่น ตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็น Speakerman Last Speakerman กระดาษที่ตัดเป็น Last Speakerman พร้อมกับ Titan Cameraman เออล่า อี พี ล่าสุดก็ Titan ที วี Man เปลี่ยนไปแล้วนะผมก็เป็นความทรงจำที่ดีกับ Titan ที วี Man โอเค แล้วมันน่าจดจำตรงไหนอันนี้ของเพื่อนผมนะครับอย่างนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้ของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมเป็นคนทำผมไม่ได้ทำให้ผมบอกชื่อเลยไหมว่าใครเป็นคนทำ ไหม ไอ้บอกเลยก็ได้คู่กันคู่กันที่เป็นคนทำ ผมก็ไม่ผมไม่รู้ว่าไททันทีวีแมนคู่กันเป็นคนทำหรือเปล่า แต่ลาสปีกแมนแน่นอน แล้วก็ ผมตอนที่ผมเจอครั้งแรกเนี่ยผมเห็น อะไรไม่รู้ตกอยู่แต่มันเป็น รูปร่างเป็นคนนะผมก็นะเฮ้ยลาสปีกแมนนี่ผมชอบมากแล้วเขา ก็เขาก็ให้ผม ผมก็แบบชอบมากแบบ เออแบบ เราแยกย้ายกันไม่เจอเขาอีกแล้วแล้วก็มีนี่เป็นที่ระลึกอยู่แล้วก็ไอกระปุกออมสินเหมือนกัน นะครับผม ก็เป็นของน่าจดจำอีกอย่างนึง แต่ผมไม่รู้ว่ามีของน่าจดจำอีกไหมเพราะผมไม่ได้เตรียมด้วยเดี๋ยวไปดูก่อน โอเคยังมีของน่าจดจำอยู่ โอเคต่อไปไปอันดูอันต่อไปเลยครับ ของชิ้นต่อไปจะอยู่ในลิ้นชักของผม เอ้ยมินี่นักเลงไม่ต้องสนใจมันนะครับผมไม่ต้องสนใจมันนะครับผม ไม่ต้องสนใจมัน ซุ่มขนาดนี้มันจะไม่มีใครสนใจได้ไงวะ เออเปิดลิ้นชักก่อนนะครับผม ลูกแก้วใช่ลูกแก้ว เอ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสนใจมันไม่ได้หล่นครับผม เอ้ย อ๋อ นี่ มันคือลูกแก้ว ถ้าคนมองไม่ชัดมันคือลูกแก้วจริงนะครับ ผมขอไม่แกะออกแล้วกัน นะครับเดี๋ยวมันจะหล่นตุก หมดเลย อ่าประมาณนั้นนะลูกแก้ว ผมไม่ได้คีโมโอ้อวดอะไรนะผมมีลูกแก้วโควิดด้วยผมไม่ได้คีโมโอ้อวดอะไร เพื่อนผมให้ใช่เพื่อนผมให้อีกแล้วเหรอ อ่ะถ้าเพื่อนผมไม่ได้ให้ผมมันจะอยู่ในคลิปเออความเขาเรียกความทรงจำดีๆได้ไงนะผม ก็จะเป็น อะไรลูกแก้วนั่นแหละผมพูดไปหลายรอบแล้วโอเค ลูกแก้วนี้ควรให้นะผมเนี่ยต้องบอกชื่อแล้ว บอกชื่อได้ไหม บอกก็แหละอยู่หรือให้ผมครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาให้ผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความทรงจำดีๆหรือเปล่านะครับ เออเขาให้ผมไม่เป็นไร ที่ถ้าคุณถามผมผมชอบลูกแก้วไหนมากที่สุดผมชอบลูกแก้วไอ้น้ำเงินตรงเนี้ย นะแต่มีบางอันที่รู้ก็ไม่ได้ผมครับผมเพื่อนอีกคนให้ผม แต่ผมไม่บอก <laughs> ก็ติน โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่มีของความทรงจำดีๆแล้วนะครับ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กใครซื้อให้ผมอะ ฮะโน้ตบุ๊กเหรอเอ้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์ว้า ซุ่มทำไมวะ เออเออเดี๋ยวก่อนนะ กระจกนี่ กระจกกระจกอย่าส่องกระจกเราส่องเดี๋ยวมันจะเห็นหน้าผมเฮ้ยเฮ้ยอันตรายเนี่ย กระจกนี่อันตรายเลยครับผมถ้าเราใส่คลิปเราก็ส่องนะเนี่ย เพื่อนจะคิดว่าบ้านผมไม่มีกระจกก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมโน่นตรงนู้นแต่ผมไม่ให้ดูหรอก เดี๋ยวจะเห็นหน้าผม โอเค ต่อไปเรื่องต่อไปเลยครับผมไม่เกี่ยวกับของเล่นแล้วของเล่นหมดแล้วมั้งที่จริงโอ้โหมีเยอะเลยแต่เอาแค่นี้ก่อน เรื่องว่าทำไมผมถ่ายคลิปนานจัง อย่างแรกเลยผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับใช่ผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปผมกะว่าเฮ้ยถ่ายคลิปเล่นเกมเล่นเกมนี้เล่นเกมเอ้ยผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับเออว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีล่าสุดก็คิดคอนเทนต์ถ่ายคลิปเล่น Roblox Star Wars แต่ดูไม่เอาดีกว่านะครับผม ผมก็เลย ทำเสียงไงดี ผมก็เลยแบบทำรายการนี้ก็มานะผม เออแล้วพ่อแม่ผมก็ไม่อยู่ด้วย นะครับ โอ้เรื่องนั้นแหละครับ ผมก็เลย ทำคลิปนี้แหละเพราะว่า กลัวแบบ ผมไม่รู้นะ ว่าจะมีท่านผู้ชมบางคนคิดว่าผมเลิกถ่ายคลิปแล้วหรือเปล่านะครับผม เออปิดนี่ก่อน นะผม ซึ่งผมยังไม่เลิกถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวผมหาเวลาถ่ายคลิปไม่เจอจริงๆผมไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรเลย ยกเว้นแต่พ่อแม่ผมอะไรแบบนี้โอ้เรื่องเยอะบางทีกะว่าถ่ายคลิปแต่น้องยังเล่นมือถืออยู่แล้วมือถือแบตใกล้หมดโอ้ ถ่ายคลิป อะไรนะก็เลยสาเหตุที่ผมถ่ายคลิปผมไม่ได้ขี้เกียจอะไรเวลาผมถ่ายคลิปนานไหมผมก็จะบอกว่า ก็ผมขี้เกียจผมก็เลยถ่ายคลิปนานแต่นี่ผมไม่ได้ขี้เกียจเลยครับผม ผมกะว่าจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้อีกแล้วครับผมที่ผมถ่ายคลิปแบบนานนานมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกก็ไม่ได้ผมจะเป็นซ้ำซองครับผมถ้ามันเกิดขึ้นอีก เพราะว่า คนเราก็ต้องถ่ายคลิปนานบ้างครับอืม แล้วผมจำได้ตอนที่ผมถ่ายคลิปแรกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมถ่ายคลิปแบบโอ้ยหลายคลิปเลยจำไม่คลิปไม่จำไม่ได้แล้วว่าถ่ายกี่คลิปอ๋อและอย่างหนึ่งคือไอ้กล่องวาเนี่ยไอ้เนี่ยรูปเนี่ย ของขวัญเนี่ยที่ผมได้มาจากเพื่อนเนี่ย ผมมีรูปด้วยนะผมตอนที่ผมได้ของขวัญ แต่ผมคิดว่าน่าจะให้ดูไม่ได้ผมว่าเป็นติดหน้าผมด้วยใช่มันติดหน้าผม แล้วผมอาจจะไม่ให้ดูได้นะผม เสียใจด้วย มีหน้าผมไง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปบ๊ายบายแค่ผมทำอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม มีใครแบบโอ้โหฟังเสียงแบบผมแบบบ่อยมากแล้วฟังเสียงผมแบบ เหมือนแบบเหมือนไอ้เนิร์ดมาถ่ายคลิปเลยอ่ะ ก็เสียงผมไปฟังเสียงตัวเองจากคลิปแล้วนะผมก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเสียงเราเป็นแบบนี้วะเหมือนไอ้เนิร์ดถ่ายคลิปเลยครับผมที่จริงแล้วผมไม่ใช่เด็กแล้วผมผมไม่ได้อายุห้าขวบสี่ขวบเก้าขวบเอ้ยไม่ใช่เก้าขวบมาจากไหนเมื่อผมไม่ได้อายุห้าขวบสี่ขวบ แปดขวบเจ็ดขวบแล้วนะครับผม ผมอายุผมบอกอายุไม่ได้ อะถ้าคุณอยากรู้อายุผมก็เลื่อนไปเกิดไปที่ช่องผมเลื่อนไปด้านบนมันจะมีบอกอายุอยู่ ด้านบนแบบด้านบนสุดเลยหรือให้ผมบอกเลย บอกเลยก็ได้ผมอายุเก้าขวบครับอืมผมอายุเก้าขวบเก้าปีนั่นแหละ จะบอกทำไมวะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวคนอื่นก็มาหาว่าเราเวอร์โง่อีกโอ้ ก็ประมาณนี้นะครับผม <coughs> แต่ว่าคุณคิดว่าเสียงผมดูเนิร์ดอะไรไหมถ้าผมเสียงเสียงหน่อยแล้วกัน เป็นเสียงไงวะ สวัสดีครับผม เออนี้นะผมก็คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะผมบ๊ายบาย โอ้ยเสียงนี้ก็แบบชายชาตีเกิน นี่ก็ตัวอะไรผมบ๊ายบายนะผมสิบเอ็ดโอเคสิบสองนาทีเดี๋ยวแบบให้เลขสวยเลย